สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้คงพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับตองก้าชาแนลนะครับวันนี้นำข่าวสารสาระน่ารู้มาให้ทุกท่านได้ ดูได้ฟังได้ชมนะครับผม ทวิตเตอร์ตอนนี้กำลังร้อนแรงนะครับที่ท่านนะครับเข้าไปดูจะเห็นทวิตเตอร์เกี่ยวกับนักเรียน มัธยมต่างๆนะครับได้เขียนแฮชแท็กบอกว่าโรงเรียนหน้าเข้าไม่เอาเผด็จการนะครับซึ่งก่อนที่จะเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสานะครับก็จะมีนักเรียนนะครับร้องเพลงชาติพร้อมชูธงพร้อมชูมือชูนิ้ว3นิ้วขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ เป็นสัญลักษณ์บอกต่อกันว่าไม่รับเผด็จการไม่เอาเผด็จการนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือโบลักสีขาวนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านฝ่าย เผด็จการนั่นเองนะครับให้ท่าน ได้ไปดูนะครับใน Twitter ในช่วงนี้เป็น Twitter อันดับหนึ่งโดยเฉพาะวันจันทร์นี้เป็นวันร้อนระอุนะครับหลังจากเมื่อวานนะครับ กลุ่มนักศึกษานะครับแล้วก็ประชาชนนะครับได้ทำ สัญลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือมาชุมนุมร่วมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเพื่อเรียกร้องสิทธิต่างๆนะครับ โดยเฉพาะการ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่การทำรัฐธรรมนูญใหม่นะครับมีผู้นำหลายท่านนะครับหลายคนนักเรียนหลายคนผู้นำหลายคนนะครับนักศึกษานะครับขึ้นไปพูดเพื่อ เปลี่ยนจุดยืนหรือเพื่อนำจุดยืนของตัวเองขึ้นไปพูดนะครับว่าไม่เอาระบบเผด็จการแล้วนะครับแล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงการปกครอง แบบเมืองไทยปัจจุบันนะครับให้ดีขึ้นเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับไม่เจาะจงอยู่กับกลุ่มพวกใดพวกหนึ่งหรือกลุ่มทหารนั่นเองนะครับ วันนี้ก็คงที่จะร้อนแรงอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าความร้อนแรงนั้นได้เข้าสู่ ประชาชนเล็ก นะครับ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาระดับมัธยมศึกษานะครับก็ได้ทำสัญลักษณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชนซึ่งเป็นผู้นำ ต่อไปในอนาคตนะครับถ้า ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่า เด็กไม่ควรที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเมืองก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ผู้ใหญ่นั้นก็เตรียมตัวที่จะ หมดสภาพไปนะครับผู้ที่จะเป็นเจเนอเรชันใหม่ขึ้นมาใหม่ก็คงที่จะเป็นเยาวชนนั่นเองเราควรที่จะปลูกฝังเรื่องประชาธิปไตยให้เขา ไม่เหมือนปัจจุบันนะครับหรือตอนนี้นะครับที่อำนาจอยู่รวมศูนย์คนเดียวนะครับอยู่กลุ่มเดียวนะครับสามารถสั่ง เจ้าหน้าที่ต่างๆให้ไปคุกคามประชาชนหรือเยาวชนต่างๆนะครับนักศึกษาอย่างนี้คุกคามทุกเส้นทางหาคดีต่างๆให้เขานะครับเราควรที่จะมาตระหนักรู้ให้เห็นถึงความสำคัญของเยาวชนนั่นเองนะครับ การ ลุกขึ้นมาของเยาวชนนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำรอยเหมือนที่เคยเห็นในยุค พฤษภาธมิฬบ้างนะครับยุคอื่นๆบ้างที่เราเห็นที่ผ่านมาซึ่งนักศึกษาเป็นถูกกระทำอย่างเดียวนะครับวันนี้เขาเรียกร้องเพื่อตัวของเขาเองนะครับว่าต่อไปอนาคตเขาจะพัฒนาประเทศในรูปลักษณ์ของประชาธิปไตยอยากให้เป็นแบบประชาธิปไตยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วมาร่วม กันเพื่อที่จะ สื่อสารให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นว่าเราต้องการประชาธิปไตยนั่นเองนะครับไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะให้ประเทศนั้นล่มสลายหรือประเทศนั้นแตกหักไปนะครับต้องการเพียงแค่นี้นะครับนี่คือจุดยืนของเยาวชนนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมแล้วจะนำความรู้สาระดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับตองก้าชาแนลครับ